เอ๋มีคนแอบถ่ายอนาถามากเลยชาไทยไม่มาหลายวัน แต่แอบมานั่งกินแถวตะวันนา ผัดอะไรอะผัดไทยโบราณ20 บาท
ทำไมต้องมาแอบกินที่นี่ครับ
อายคน รีบกินจะได้ไปบ้านวุ่นวายเดี๋ยวน้องแมวตื่นเด็ก ใครก็พูดไปเลย เต้งกินอะไร กินไหม
กินหมดแล้วครับ พี่อุ๊บนั่งกินที่ไหนครับเนี่ย
ตะวันนา
ตะวันนาบางกะปินะครับ นี่ครับ
เวสเตอร์
ตอนนี้เขาก็
ใกล้ๆเดอะมอลล์
ก่อสร้างนะครับนี่คือตะวันนา
ไม่มีคนเลย คนเงียบ
คนไม่ค่อยเยอะครับ ผัดอะไรเนี่ยครับ
ผัดไทยผัดซีอิ๊วโบราณมั่ว30 บาทเนาะอิ่มแล้ว กินด้วยกันครับกินง่ายๆ ช่วงนี้ไม่ดีเลย งานหยุด รายการทีวีก็หยุดจัดแล้ว ดาราทุกคนต้องมาขับแก๊ป เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะเอาทองไปขายแล้วเพราะว่าใส่มากอันตราย จะมีใครมาช่วยหรือเปล่าอายจังเลย อายอะ อายไปไหมไปกับพี่ไหม
ฝากผมไม่ขายก็ได้ครับ
เอาค่าจ้างเท่าไหร่ มื้อเย็นครับ
กี่บาทเนี่ยครับ
30 บาทครับต่อครับพิเศษ
อ๋อถูกๆครับ 30 บาทเอง
มื้อเย็น30 บาท
มื้อเย็นง่ายๆ
กินง่ายๆ กลับไปก็กินผลไม้ เปิดแอร์เปิดทีวีดูละครดูเล่นกอดกับน้องแมว
ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนแต่ก่อนนะครับ
คนกลัว
เห็นบอกว่าแถวนี้ คนติดเยอะใช่ไหมพี่อุ๊บ
ต้องระวัง
ต้องระวัง
อร่อยด้วย
เนี่ย ต้องมาแอบกินในซอกในมุมเลย
<laughs>
ในซอกในมุมจริงๆครับ
เดี๋ยวคนเห็น <laughs> ตัวเองกินอะไรอ่ะ
กินหมดแล้วครับ กิน
ไปล่ะ
ผัดหอยลาย
อร่อย
หมดเลย
เน้นผัก มื้อเย็น
เหมือนไม่มีชีวิตชีวาเลยนะแบบ กินอยู่กินอยู่นอนไม่ได้ทำงานไม่ได้ไปไหนเลย
ช่วงนี้ลำบาก แต่ยังมีน้องแมว
แต่ก่อนจะไปต่างจังหวัดทำงาน
ขึ้นแล้ว ก็ ถ่ายมะม่วงหน่อยถ่ายมะม่วง
นี่ วันนี้ครับ
โลละแบบโลละ15มั้งเนี่ยซื้อมะม่วงอะไรกันมาเรียกมะม่วงอะไร
มะม่วงอะไรก็ไม่รู้
ลูกเบลออะไรเนี่ย
แต่อร่อยมากเลย แรกเอาไปให้นึกว่าแอปเปิลสับซะแรงเลยไม่เข้า
<laughs> เนี่ยลูกเบลอเลย
ก็เลยปาดเอาเลยกินเอ้ยไม่ใช่แอปเปิลนี่นะ
เนี่ย อร่อยมากเรียกม่วงอะไรเนี่ยม่วงอะไรเนี่ย
อร่อยดีครับ
ลูกละโล10 บาทเดี๋ยวก็แบ่ง
โลเท่าไหร่ครับ
15ทั้งหมดนี่40 50เดี๋ยวก็แบ่งชาไทยและแบ่งอาจารย์
เนี่ย นั่งกินใกล้ถังขยะ
นะลูกใหญ่มากนะแต่ลูกนี้กินได้เลยเดี๋ยวซื้อไก่ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ไปแบ่งชาไทยนะสวยมากเลยเดี๋ยวดู
ลูกนี้สวย
เดี๋ยวโชว์ลูกใหญ่ลูกนี้กินได้เลยเดี๋ยวพี่
อร่อยดีครับ
เนี่ยโอ้ยดูลูกนี้นี่ใหญ่มากเลยโอ้โหเท่าหน้าชาไทยเลย
โอ้
เดินทางกลับ
ฝากกับโอเคครับ
เดี๋ยว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่อุ๊บหน่อย
ถ่ายตัวเองหน่อยเด้ ถ่ายตัวเองนี่
ถ่ายทำไม
<laughs> เอาเลยไม่ผ่านนี่แอบกินกันแต่ไม่มีคนเดี๋ยวคนเห็น
โอเคครับ
นะว่า
ไว้เจอกันครับกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับเจอกันบ๊ายบาย <laughs> พวกนี้เอาทองไปขายแล้ว อ่ะเก็บไว้พี่นะ อ๋อโอเค